โรคครีบและเหงือกกร่อน โรคนี้พบได้บ่อยเมื่อปลาเกิดความเครียด ร่างกายอ่อนแอหรือบอบช้ำ จึงติดเชื้อแบคทีเรียที่มีอยู่ในน้ำ ในระยะแรกอาจพบการกร่อนเพียงส่วนปลาย จากนั้นจะขาดแหว่งจนปลายครีบหรือเหงือกหายไปจนถึงส่วนโคน เมื่อทำการตรวจหาเชื้อโรค อาจพบทั้งแบคทีเรียรูปร่างกลม แท่งสั้น หรือแท่งยาว โดยมากจะพบแบคทีเรียในสกุล Aeromonas Psuedomonas Staphylococcus Streptococcus หรืออาจพบเชื้อ Acinetobacter Bacillus Enterobacter และ Flavobacterium เป็นต้น ปลาที่เป็นโรคนี้จะว่ายน้ำช้า เซื่องซึม ไม่ค่อยกินอาหาร ซูบผอม ว่ายน้ำสั่นกระตุก หากไม่ได้รับการรักษาจะทำให้ปลาตายได้ โรคนี้พบได้ทั้งปลามีเกล็ด ปลาหนัง และปลาสวยงามทุกชนิด